ตามส่องรถป้ายแดงลุงพล เหล่ายูทูบเบอร์แห่ถ่ายเลข เก้า กันยายน หกสี่ นายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตน สองสามีภรรยา ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ซึ่งอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องทั้งสองคน ในข้อหาร่วมกันดัดแปลงศพน้องชมพู่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ทวิ โดยเป็นการร่วมกันกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม ซึ่งศาลประทับรับฟ้องไว้และสอบคำให้การจำเลยทั้งสองแล้ว แถลงให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดี ศาลจึงนัดพร้อมคู่ความทั้งสองฝ่าย วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาทนายความได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ เป็นหนังสือรับรองกรมธรรม์ประกันอิสรภาพ ของบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชน ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว ศาลพิจารณาแล้ว มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวนายชัยพล หรือลุงพลจำเลยที่หนึ่ง ในระหว่างพิจารณา โดยตีราคาประกัน ห้าแสน บาท ส่วนนางสาวสมพร หรือป้าแตนจำเลยที่สอง ศาลตีราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท หลังจากได้รับการประกันตัว ลุงพลได้อัปโหลดคลิปบนช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และมนโอม โดยใช้ชื่อคลิปว่าไปทำอะไรวันนี้ ภายในคลิปเป็นภาพขณะลุงพลกำลังขับรถไถเกลี่ยพื้นที่บริเวณหน้าบ้าน เตรียมเทปูน ใช้พื้นที่จัดกิจกรรม โดยป้าแตนเผยว่าบริเวณดังกล่าวมีการใช้บ่อย เลยจะเทปูนเพื่อให้สวยงาม โดยลุงพลยังได้อัดคลิป ฝากความห่วงใยถึง YouTube ทุกช่อง โดยบอกว่าขอให้ระวังเรื่องการถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด ไปติดสัญลักษณ์สำนักงานสถานที่ราชการ ภาพเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ จะเป็นการรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ ขอให้ยูทูบเบอร์ทุกคนเคารพสถานที่ของราชการ ด้วยความเป็นห่วงจะกระทบภายหลังว่า ยูทูบเบอร์บ้านลุงพลละลาบละล้วงไม่เคารพสถานที่ เราอยู่กันเยอะหลายจุด จะเรียกมารวมกันยาก ทุกคนมีมุมมองต่างกัน ลุงพลเป็นห่วง เลยทำคลิปนี้ลงในช่องมนโอม ฝากถึงยูทูบเบอร์ทุกคนด้วย ขณะเดียวกันเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา ลุงพลป้าแตนเดินทางไปวัดเพื่อทำบุญสะเดาะเคราะห์ พร้อมกับนำรถตู้คันใหม่ป้ายแดง ไปให้หลวงพ่อเจิมที่วัดด่านพระอินทร์ หลังจากไปรับรถมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม โดยป้าแตนบอกว่าตั้งชื่อรถตู้คันนี้ว่าน้องใบบุญ ซึ่งเหล่ายูทูบเบอร์แห่ถ่ายคลิปไลฟ์สดรถตู้ป้ายแดง เลขทะเบียน ศูนย์แปดแปดสอง พร้อมกับนำไปเสี่ยงโชคกันทั่วหน้า คลังเตรียมรื้อสิทธิ์บัตรคนจน เผยลงทะเบียนใหม่ช่วยประชาชนรายได้น้อยจริง เก้า กันยายน หกสี่ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค เปิดเผยว่าขณะนี้ สสค อยู่ระหว่างวางหลักเกณฑ์ เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ เพื่อเสนอคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ซึ่งมีนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน พิจารณาว่าจะเปิดให้มีการลงทะเบียนภายในปีนี้หรือไม่ทั้งนี้การลงทะเบียนรอบใหม่จะเปิดให้ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้ามาลงทะเบียน โดยคาดว่าจะมีกลุ่มตกหล่นจากมาตรการของรัฐที่ผ่านมาที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เช่น กรณีไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถเข้าร่วมบัตรคนจนได้อีกกว่า สอง ล้านราย ขณะเดียวกันผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิม สิบสามจุดหกห้า ล้านคน ก็จะต้องมาลงทะเบียนใหม่ เพราะกระทรวงการคลังจะมีการปรับเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์ให้มีความเหมาะสมมากขึ้นเกณฑ์ต่างๆ เสร็จเกือบทั้งหมดแล้ว ขึ้นอยู่กับฝ่ายทางนโยบายว่าจะเดินหน้าต่ออย่างไร คงต้องพิจารณาให้เหมาะสม โดยเฉพาะสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบอย่างไร หากมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่หรือไม่ เบื้องต้น หลักเกณฑ์การร่วมโครงการบัตรคนจนรอบใหม่จะเปลี่ยนไป โดยจะพิจารณาจากรายได้ของผู้ขอรับสิทธิ์ เช่น จากเดิมกำหนดรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีก็จะปรับเป็นรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อหัว กรณีแม่บ้านไม่มีรายได้ แต่เฉลี่ยรายได้ต่อหัวต่อครัวเรือน ถ้าไม่ถึงเกณฑ์ก็ยังจะได้รับสิทธิ์ กรณีผู้ที่ไม่เคยมีรายได้มาก่อน แต่ในช่วงที่ผ่านมามีงานทำ มีรายได้ถึงเกณฑ์ แต่ยังมีบัตรคนจนอยู่ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ เช่นข้าราชการ พนักงานเอกชนเป็นต้น รวมทั้งจะมีการนำสินทรัพย์เข้ามาเป็นเกณฑ์พิจารณาด้วยเช่น สมุดบัญชี ที่ดิน บ้าน เป็นต้น นางสาวกุลยากล่าวว่า เกณฑ์การลงทะเบียนรอบใหม่ จะช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยจริง และปิดช่องไม่ให้คนจนไม่จริง เข้ามาแอบอ้างสิทธิ์ ซึ่งบอกไม่ได้ว่าการลงทะเบียนรอบใหม่ จะมีผู้ได้รับสิทธิ์มากหรือน้อยกว่าเดิม ที่ สิบสามจุดหกห้า ล้านคน เพราะจะมีทั้งคนที่เข้ามาเพิ่ม และคนที่ไม่ผ่านสิทธิ์ เพราะมีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นไปได้ทุกกรณีแต่บัตรคนจนรอบใหม่จะทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น และทบทวนข้อมูลทุกปี ปปช.ลุยสอบเชิงลึก ทรัพย์สินธรรมนัส สองภริยา ปมไม่แจ้งถือหุ้น สิบ กันยายน หกสี่ หลังจากราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศ ให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า พ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พ่วงด้วยนางนฤมลพินโยสินวัฒน์ พ้นตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานนั้น ทางร้อยเอกธรรมนัสเคยแจ้งบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสสพะเยาพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี หกสอง แจ้งว่ามีคู่สมรสสองราย ได้แก่นางอริสราพรหมเผ่า และนางสาวธนพรศรีวิราช แจ้งมีบุตรไม่บรรลุนิติภาวะรวมเจ็ดราย แบ่งเป็นจากการสมรสสองราย และมีบุตรนอกสมรสรับรองห้าราย โดยร้อยเอกธรรมนัสมีทรัพย์สิน หกร้อยสี่สิบสี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท นางอริสราพรหมเผ่ามีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาท นางสาวธนพรศรีวิราชมีทรัพย์สิน หกสิบสามล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เงื่อนปมที่น่าสนใจที่ถูกสำนักงานปปช.ดำเนินการตรวจสอบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินเชิงลึกอยู่ตอนนี้ คือ หนึ่ง กรณีการถือครองหุ้นบริษัทเดอะบางกอกอไลฟ์จำกัดทำธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เช่าพื้นที่ทำตลาดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน หุ้น แต่ไม่ได้แจ้งในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.สอง กรณีนางอริสราพรหมเผ่า ถือครองหุ้นบริษัทสบายใจมาร์เก็ตจำกัด จำนวน สี่หมื่น หุ้น มูลค่า สี่ ล้านบาท บริษัท ฮันนี่สไมล์ฮอลิเดย์ สองพันสิบแปด จำกัด จำนวน แปดพัน หุ้น มูลค่า สองแสน บาท บริษัทรักษาความปลอดภัย พี ที การ์ด จำกัด จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น หุ้น มูลค่า สิบสี่ ล้านบาท โดยทั้งสามบริษัท นางอริสราถือครองหุ้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้แจ้งต่อประธานกรรมการปปช.เพื่อขอรับประโยชน์ อาจเข้าข่ายไม่เป็นไปตามพรบ.การจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรี พ.ศ. สองห้าสี่สาม กรณีการแจ้งมีรายได้จากการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเฉลี่ยเดือนละ สาม ล้านบาท ทั้งที่ไม่ปรากฏชื่อถือหุ้นในบริษัทขายสลากแต่อย่างใด แหล่งข่าวระดับสูงจากสำนักงานปปช.เปิดเผยว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานคืบหน้าไปแล้วไม่น้อยกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากมีมูลจะมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนตรวจสอบต่อไป ธรรมนัสใจไม่อยู่ กุมความลับ พร้อมเปิดเผย สิบ กันยายน หกสี่ นายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต และอดีตกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก วิเคราะห์สถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐ โดยเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา ได้มีราชกิจจานุเบกษา ประกาศปลดรัฐมนตรี ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร รวมถึงนางนฤมลพินโยสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ให้พ้นออกจากตำแหน่ง โดยระบุว่า เมื่อหลวงพ่อป้อมไม่ศักดิ์สิทธิ์ จากนี้พลังประชารัฐย่อมไม่เหมือนเดิม คนแขวนหลวงพ่อป้อมคงรู้แล้วว่าจะเมตตามหานิยมหรือปกปักคุ้มครองเพศภัยล้วนไม่ได้ผล เพราะเมื่ออีกฝ่ายที่แขวนภัยรีพินาศมุ่งล้างผลาญรุนแรงต่อฝ่ายตรงข้าม ไม่แค่หลวงพ่อป้อม แม้แขวนพระรอดอย่างยากรอดได้ การตัดสินใจสะบั้นความสัมพันธ์กับธรรมนัสของนายกประยุทธ์ คือวิธีการจัดการแบบใช้อำนาจที่เคยชิน โดยลืมไปว่าขณะนี้คุณไม่ใช่หัวหน้าคสช.แต่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องมีพรรคการเมืองสนับสนุน ธรรมนัสคือนักการเมืองที่เป็นคีย์แมนของความสำเร็จในการเลือกตั้ง คือเลขาธิการพรรคการเมืองใหญ่ที่สุดที่เป็นหลังของรัฐบาล ความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งต่อไป คือความสามัคคีและดึงกลุ่มก๊วนต่างๆภายในพรรคให้คงอยู่ ในขณะเดียวกันก็ต้องมีตัวเลือกนายกรัฐมนตรีที่เป็นสินค้าที่ขายได้ต่อประชาชน พลังประชารัฐวันนี้จบแล้ว เมื่อเลขาธิการใจไม่อยู่กับพรรคและพร้อมจะพาคนออกไปหาบ้านหลังใหม่ที่ดีกว่า หัวหน้าพรรคปลดเขาไม่ได้ ต้องรอประชุมใหญ่พรรคเท่านั้น เขาอยู่แต่ไม่ทำงานให้ แถมยังกุมความลับมากมายที่พร้อมเปิดเผย ตัวนายกที่จะชูในการเลือกตั้งไม่มีเหลือ ตัวหัวหน้าพรรคก็คงเหน็ดเหนื่อยที่จะเดินหน้า หากไร้พ่อบ้านมาช่วยในการจัดการ ชื่อและชั้นเชิงของผู้ซึ่งจะขึ้นมาแทนก็ยังห่างกับคนที่หมดใจ และยิ่งทุกคนรู้ว่าหลวงพ่อองค์นี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ การแสวงหาที่อยู่ใหม่คงเดินเป็นการลับอย่างเอิกกระเริก นับแต่นี้พรรคพลังประชารัฐจากนี้ไม่เหมือนเดิม วาสนาเผยปมปลดธรรมนัสบิ๊กตู่หักบิ๊กป้อม เก้า กันยายน หกสี่ เพจ เฟซบุ๊ก ของวาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวสายทหาร ได้เปิดเผยข้อมูล หลังราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศ ให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี ความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ได้กราบบังคมทูลสมควรให้รัฐมนตรีบางคนพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อย อยเจ็ดสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รัฐมนตรีดังต่อไปนี้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี หนึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง นางนฤมลพินโยสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน นำมาซึ่งการส่งจดหมายลาออกจากตำแหน่งของร้อยเอกธรรมนัส โดยวาสนานานุ่วมระบุว่า บิ๊กตู่หักบิ๊กป้อม ปลดฟ้าผ่าธรรมนัสนฤมล เพิ่งบอกพี่ใหญ่เมื่อบ่ายวันนี้ บอกเรื่องของผม บิ๊กป้อมนิ่ง ชี้อำนาจนายก แต่ไม่คาดคิด บิ๊กตู่จะตัดสินใจแบบนี้ มีรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายโมงของวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ออกจากทำเนียบรัฐบาลไปยังมูลนิธิป่ารอยต่อเพื่อพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐโดยได้แจ้งเรื่องของการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรและอาจารย์แหม่มนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานออกจากตำแหน่งและมีโปรดเกล้าประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงมาแล้วพร้อมบอกเหตุผลสั้นๆแค่ว่าเรื่องของผมผมมีเหตุผลของผม ก่อนที่จะออกไปภารกิจตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลปิยเวชย่านห้วยขวางแหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่าพลเอกประวิตรก็ไม่คาดคิดว่าพลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจเช่นนี้เพราะไม่ได้ปรึกษาหารือก่อนเลยแต่ถือเป็นอำนาจของนายกทั้งนี้พลเอกประวิตรได้ขอให้ร้อยเอกธรรมนัสช่วยงานพรรคพลังประชารัฐต่อไปหลังจากที่แถลงลาออกจากรมช.เกษตรและจะกลับไปเป็นสสพะเยาและอาจจะไปอยู่บ้านใหม่หรือพรรคใหม่ที่เตรียมการตั้งไว้แล้ว สิ้นนักร้องชื่อดังแสงสุรีรุ่งโรจน์จากไปด้วยโควิด สิบ กันยายน หกสี่ นับเป็นข่าวเศร้าของวงการเพลงที่สูญเสียนักร้องมากความสามารถอย่างแสงสุรีรุ่งโรจน์ไปด้วยโรคโควิด สิบเก้า หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาตั้งแต่ช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาได้รับแจ้งข่าวจากคนสนิทว่าอดีตนักร้องดังแสงสุรีรุ่งโรจน์ได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยโรคประจำตัวและโควิด สิบเก้า ในวันพรุ่งนี้ทีมปฏิบัติการเฉพาะทางมูลนิธิร่วมกตัญญูมูลนิธิของบินบรรลือฤทธิ์จะไปรับศพมาชาปนกิจที่วัดบางพลีใหญ่กลางบางพลีจังหวัดสมุทรปราการสำหรับรายละเอียดรอทางผู้จัดการส่วนตัวและทางบินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ออกมาอัปเดตเพิ่มเติมอีกครั้ง จากการตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของแสงสุรีรุ่งโรจน์ได้มีการอัปเดตอาการของแสงสุรีเป็นระยะระยะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมายังได้มีการอัปเดตอาการของแสงสุรีให้แฟนเพลงได้ทราบข่าว ระบุว่า อัปเดตอาการล่าสุดพี่แสงสุรีวันนี้ค่ะ อาการยังทรงๆเหมือนเมื่อวาน ทานอาหารอ่อนๆ ออกเสียงได้มากขึ้น ความทรงจำเริ่มกลับมาแล้ว ไม่มีไข้ ชีพจรปกติค่ะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ แต่บ่ายวันนี้แฟนเพลงก็ได้รับข่าวร้าย โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา หลังจากได้มีการแจ้งข่าวผ่าน เฟซบุ๊ก ของแสงสุรี ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้านผู้จัดการส่วนตัวของแสงสุรีรุ่งโรจน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อแสงสุรีรุ่งโรจน์ โดยระบุข้อความเพื่ออัปเดตอาการ หลังมีการแชร์ข่าวว่าอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเสียชีวิตแล้ว ขอยืนยันว่าตอนนี้พี่แสงสุรียังไม่เสียชีวิตนะคะ อาการโดยรวมแล้วระบบหายใจดีขึ้น แต่ยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ ชีพจรเต้นปกติ ยังรู้สึกตัวดีค่ะ ขอความกรุณาเช็คข่าวกรองข่าวให้ดีก่อนแชร์นะคะ ว่าพี่แสงสุรีเสียชีวิต แสงสุรีรุ่งโรจน์มีชื่อจริงว่าเฉลียว เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นชาวอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา นักร้องลูกทุ่งชายที่มีน้ำเสียงไพเราะเพราะพริ้งอีกคนหนึ่งของวงการเพลงลูกทุ่ง วัย หกสิบแปด ปี โด่งดังมาจากผลงานเพลงแรกที่บันทึกเสียง คือแห่ขันหมาก จากนั้นมีเพลงนิยมติดหูอีกหลายเพลง อาทิ น่าอร่อย หิ้วกระเป๋า แฟนจ๋าอยู่ไหน รักสาวเสื้อลาย